เฮ้ยอินมานี่ดิ มานี่ เร็วๆหน่อยเดินอะ โอ้รุ่นพี่เรียกเนี่ยให้มันไวๆมีตังค์เท่าไหร่แล้วอะ
ผมไม่มีพี่
จะให้ดีๆหรืออยากเก็บตัว
ผมมีแค่นี้พี่
เอาหมด
แล้ว
อย่าพูดเยอะ
พี่เอาเงินผมไปหมดแล้วผมเอาไหนกินข้าวของวันล่ะ
ไม่รู้เรื่องมึงจะไปไหนก็ไป ตรงนี้นี่ เก็บไว้ เดี๋ยวรอคนต่อไปเราอะ มานี่ เร็วๆหน่อยเราอะ
ครับ
มานี่มานี่ มีเงินเท่าไหร่เนี่ยเอามาแบ่งกูดิ
ผมมีนะครับ
ไม่เชื่อจะต้องให้กูค้นตัวนะมึงอะ
ไม่มีครับพี่
ไหนมาดูดิ
ปากกาผมไม่มีครับพี่
ไหน
นี่พวกเธอทำอะไรกันอะ
มึงอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครนะไม่งั้นมึงเจ็บตัวแน่ไป เปล่าครับผมคุยกันเฉยๆครับ เฟิร์สมึงเจอกูแน่ เฮ้ยเฟิร์สเงินแค่นี้มึงให้กูไม่ได้เหรอวะ
ผมไม่มีพี่บ้านผมไม่มีตังค์แม่ผมไม่ได้ให้เงินมาโรงเรียนผมห่อข้าวมากินเอง
เนี่ยเหรอข้าวมึงอะข้าวไข่เจียว
พี่จะเอาข้าวผมไปทำอะไรเนี่ย
เสือกทำไมข้าวมึงทำไมทิ้งเงินมึงยังให้กูไม่ได้เลย
พี่ผมไม่มีข้าวกิน
งั้นกูนี่แหละจะเอาข้าวมึงอะไปให้หมากิน ไปดิไปกินมึงอยากกินมากใช่ไหมไป ลงไปกินข้าวหมาแม่งโคตรน่าตลกเลยวะ <laughs> โอ้โหชีวิตมึงนี่รันทดเหลือเกินต้องลงไปกินข้าวหมาเนี่ย
สวัสดีครับผอ
มีอะไรเหรอคะนักเรียน
วันนี้ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ พี่คอปเปอร์เขามีพฤติกรรมข่มขู่และรีดไถเงินจากรุ่นน้อง มีรุ่นน้องหลายคนโดนมาแล้วครับ
ขอบใจมากนะคะที่มาบอก เดี๋ยวผอ.จะเรียกผู้ปกครองมาคุยเองค่ะ
ขอบคุณมากครับ กลับมาแล้วครับแม่
วันนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับแม่
เรียนเป็นไงบ้างเราวันนี้
ดีครับ
เฟิร์สไปโดนอะไรมาทำไมเป็นแผลฟกช้ำเต็มตัวแบบนี้
เปล่าครับผมหกล้มเอง
ใช่เหรอ นี่มันไม่ใช่รอยล้มแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะไปที่โรงเรียนเอง
แม่จะไปทำไมผมอายคนอื่น
จะอายทำไมคนที่อายต้องเป็นคนที่แกล้งลูกแบบนี้ นี่มันทำเกินไปแล้ว
เนี่ยดูสิเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับผอ
สวัสดีค่ะแม่คอปเปอร์ ที่เรียกมาพบในวันนี้เนื่องจากมีคนแจ้งว่าคอปเปอร์ไปรีดไถเงินรุ่นน้องค่ะ
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำครับ
เราได้ทำร้ายกันจนทำให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บล่ะ
เปล่าครับผมไม่รู้ครับที่พูดมานี่มีหลักฐานหรือเปล่าครับ
ผอ.คะ ฉันอยากให้ปัญหาจบเร็วๆ ฉันให้เงินกับโรงเรียน100,000 บาท แล้วทุกอย่างจบกัน ฉันมีธุระต่อ ไม่ใช่มานั่งฟังข้อกล่าวหาของลูกฉันแบบนี้
เงิน100,000 บาททางโรงเรียนไม่ขอรับไว้นะคะ และทางโรงเรียนจะตัดสินอย่างยุติธรรมเพื่อตัวของนักเรียนเองค่ะ
อะไรกัน เรื่องแค่นี้อย่าทำให้มันยุ่งยากได้ไหม
เชิญเฟิร์สกับผู้ปกครองเข้ามาในห้องค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.
พี่เขาทำร้ายเธอจริงหรือเปล่าเฟิร์ส
จริงสิคะ ดูร่างกายลูกฉันนี่มีแต่แผลเห็นไหมคะ เฟิร์สบอกผอ.เข้าไปซิว่าจริงไหม
จริงครับ
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะที่พูดมามึงมีหลักฐานหรือเปล่าวะ
ผอ.คะดิฉันได้หาหลักฐานที่คอปเปอร์รีดไถเงินและทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนมาได้แล้วค่ะ
คุณเอาอะไรมาพูด
เอาละค่ะ งั้นเรามาดูหลักฐานที่มีกันดีกว่า
นี่ค่ะหลักฐาน
เป็นไงคะ หลักฐานแค่นี้เพียงพอกับคำกล่าวหาไหมคะ ดิฉันไม่อยากให้เหตุการณ์นี้แพร่กระจายไปทั่วและทำให้คุณแม่และคอปเปอร์เสียหายนะคะ
อ๋อครับผมเป็นคนทำเองครับอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะครับ
ถ้าเธอยอมรับ ผอ.จะไม่ไล่เธอออก แต่จะให้เธอพักการเรียน1 ปีการศึกษา เพื่อให้เธอรู้ถึงความผิดที่กระทำลงไป
ครับขอบคุณครับ
เห็นไหมเฟิร์สความยุติธรรมมีให้สำหรับทุกคนอยู่แค่ว่าจะได้รับความยุติธรรมนั้นช้าหรือเร็ว
ครับแม่ โตขึ้นผมอยากเป็นคุณครู ผมอยากสร้างความยุติธรรมให้กับทุกคนไม่ว่าจะฐานะไหน
ดีแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนแล้วทำตามความฝันของตัวเองนะเฟิร์ส
ครับแม่
ฉันคือผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพออยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคยจะหันมามองถ้าฉันจะเปลี่ยนจากคนที่อยู่ใกล้เปลี่ยนไปเป็นคนหนึ่งที่ใช่ต้องทำยังไงบอกที่ได้ไหมให้ฉันโชคดีพอ